กนะคะ แล้วก็ความมันเขาเรียกว่าความกลมกล่อมเนี่ยก็จะมาจากน้ำมันมะพร้าวนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าจะช่วยในเรื่องของการเผาผลาญพลังงาน นะคะ ต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะมันไม่ได้มีแค่นี้คืออัดแน่นไปด้วยสรรพคุณคุณภาพต่างๆ รวมไปถึงเขาเรียกว่าถั่วขาวช่วยบล็อกแป้งและไขมัน ช่วยเพิ่มการทำงานของระบบการเผาผลาญเหมาะสำหรับคนต้องการแบบว่าควบคุมไขมันในร่างกายนะคะทำให้หุ่นเราเนี่ยไม่ได้แบบน้ำหนักขึ้นน้ำหนักลงคือยังคงที่แล้วก็ทำให้เขาเรียกว่าการทำงานของร่างกายมันดีขึ้นนะคะ ที่สำคัญคือมีสารสกัดจากกระบองเพชรช่วยลดความอยากอาหารทำให้อิ่มนานใครที่รู้สึกว่าตัวเองกินจุกจิกอยากให้ลองทานตัวนี้นะคะ ทุกเช้านะคะ แล้วก็จะมีสารสกัดจากเมล็ดกาแฟดิบนะคะช่วยลดคอเลสเตอรอลในร่างกาย
ใช่
ใครที่คอเลสเตอรอลสูงจะบอกว่าคนสมัยนี้เนี่ยต่อให้เป็นวัยรุ่นก็แล้วแต่จะชอบมีปัญหาเกี่ยวกับแบบพวกคอเลสเตอรอลสูง ซึ่งแม่หนูเคยเป็นนะคะมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนเพราะฉะนั้นก็ต้องหาตัวช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะอุ๊ยอีก1 นาทีทุกคนจะนั่นจะลั่นแล้วอ่ะ
บ่ายโมงแล้ว
ปักก่อนค่อยพูดแรงมาก
แรงมาก
ทุกคนเดี๋ยว
แรงมาก
ทุกคน เดี๋ยวพอปักก็ไม่มีใครฟังน้องเลยนะ
อ่ะพูดให้จบก่อน
หนึ่งซองนะคะมี 15 กรัมพลังงานนะคะให้เพียงแค่70แคลอรี่เองต่อ1
ทุกคน warm นิ้ว ตัว
ใช่
ซองนะคะ
คุณสไลเดอร์แน่นอน
วอร์มนิ้ววอร์มนิ้วทุกคน
จริงๆราคามันอะถ้าราคาปกติที่ไม่ใช่สมมุติอะวันอื่นๆอะราคา599แต่เฉพาะวันนี้ราคานะคะเตรียมเงินปะเตรียมเงินปะราคาวันนี้350
ใช่
บาทค่ะทุกคนค่ะ
อ่าเฉพาะในไลน์นี้
ไปมาแล้วตั้งนาฬิกาได้ไหมเราว่ามันกี่นาทีอะ
เธอฉันก็จะดูไลฟ์ฉันใช้เครื่องนี้จับ
วันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่ง
แอดนะ
มันอยู่ไหน
นะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไม่อยู่แล้วเว้ย
หนึ่ง
แป๊บ
แป๊บหนึ่ง
เขาขอจับเวลาว่าเขาจะแบบ
ถ้าพี่
ขายหมดไหมเท่าไหร่
ถ้าไม่รู้ชากดนี่ปุ๊บก็คือ
เออ หนึ่งสองเริ่ม
เริ่ม
โอเคฟังแล้วค่ะ
ไหน
ไหน
ไหนอ่ะ
add product see you
แป๊บหนึ่ง
ไหน
add product
คนนึงเอาแล้ว
ไหนอะ
นี่ add product
แอบก็ดักแล้ว
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
หนึ่งสองสามไปเลยค่ะทุกคนค่ะกดเลยค่ะปักแล้วปักแล้ว
ปักหมุดปักหมุด
ปัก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 
อุ้ยเก็บโค้ดก่อน
ปักหมดแล้ว
ปักอยู่แล้วปักอยู่แล้วปักอยู่แล้ว
เนี่ย เราเอาเลย
ไม่ทันเปล่าไม่ทันเปล่ากี่นาทีกี่นาที
โอ้มันพุ่ง
เร็ว
ไม่คือเขาซื้อไป921แล้วเหรอ
มาเดี๋ยวเก
จริงเหรอ
ระหว่างรอ
ไม่เขาบอก
ไม่เขากดเขาตะกร้าไว้
กดเขาตะกร้าเป็น
อ๋อ
หมดไปแล้ว 500หมดแล้ว500
พันแล้ว
จ่ายด้วยนะทุกคนจ่ายด้วยนะ
จ่ายด้วยทุกคนจ่ายแล้ว
จ่ายแล้ว 500จ่ายแล้ว
ทุกคน
จ่ายแล้ว 1,100
เดี๋ยวชงชาเขียวรอ
ไม่อยู่แล้ว โอ้จริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ย
หมดแล้ว 2,000
เร็วๆ เร็ว
ไม่ขึ้นอันนี้ขาเลยอ่ะ
ยังไม่ถึงนาทีเลยอ่ะ
ถามเลยว่า
โอ้ยเร็วเพิ่ง 50 วิเอง
1 นาที 2,000 กล่องจ่ายแล้ว
50 วิเอง
50 วิ
ตอนนี้เพิ่ง50วิยังไม่ถึงนาทีเลย
ไม่ถึงนาที2,000กล่องจ่ายแล้ว
ฉันกดสั่งบ้างดีไหมเนี่ย
โอ้ยเร็วเร็วเร็ว
เออฉันจะสั่งทันไหมอ่ะ
ชำระเงินด้วยนะทุกคน
รู้ยังทำไมถึงบอกว่าให้แบ่งไว้ก่อน
เฮ้ยแต่หนูไม่เห็นน่ะ
เร็ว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 
ค้างเลย
นี่วันนี้ไปได้
อุ้ยราคา
เอาดีๆเอาดี
มาก
เหลือ2,400
อุ้ย 320
เฮ้ย กินก่อนกินโชว์ซื้อแล้วเหรอ
พี่ 320 ไง เขาบอกเนี่ยคนที่ได้คนที่สั่งเกิน999
โอ้ย
บาทได้ส่วนลด30 บาท
ทุกคนสั่งเยอะๆสั่งเยอะๆนะคะ
โอ้
เหลือ 2,500
ล็อตนี้คือมาแค่ 5,000 แล้วเร็วทุกคนเร็วๆ
เร็วทุกคน
นี่สั่งซื้อเกิน450ได้ส่วนลด49 บาท
โอ้
ความปังของ
สมมติเขาอีก
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เหลือ2,400
เหลือ 2,400 หมดแล้ว2,100
เร็วมากเร็ว ก็คือ 2,500 เมื่อกี้ก็คือ
อีกครึ่งเดียว
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปตั้งแต่นาที
วันนี้
ตั้งแต่ 50 วิแรก
แรก
มีโควต้า 4,500 กล่องเท่านั้นนะครับ เร็วทุกคน
จะเป็นลม
ขออยากออเดอร์แบบว่า หมดไม่เกินตอน 5 นาทีใช่เอาซัวเอาแบบไม่
จะโซเอาไหม
เออภายใน 5 นาที
อยากได้ 5 นาทีเราจะได้แบบสร้างประวัติศาสตร์เลย
จริง ได้ไหมทุกคนเลยพิมพ์มาเลยพิมพ์มาเร็วซื้อเยอะๆกดตะกร้าเดี๋ยวนี้กดตะกร้าเดี๋ยวนี้เร็วๆทุกคนให้กำลังใจหนูจะเป็นลมแล้วเร็วๆ
เร็ว กดตะกร้าเดี๋ยวนี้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 
อยากถ่ายมาเลยให้เขาดูมากเลย ซีโอ
กดตะกร้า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 
กดตะกร้าเดี๋ยวนี้
เหลือ2,000
พี่นี่มันที่จะกระโดดด้วยนะ
เร็ว
โอ้ยจะเป็นลมเร็วทุกคนเร็วทุกคนกดตะกร้ากดตะกร้าชำระเงินกดตะกร้าตะกร้าชำระเงินกดตะกร้ากดตะกร้าชำระเงิน
เร็ว
ใครซื้อเกิน999ก็คือจะได้ส่วนลด
ส่วนลด 30 บาท
30 ส่งฟรีนะคะทุกคนค่ะเอากี่กล่องคือกดได้เลยนะคะยิ่งซื้อเยอะยิ่งลดเยอะนะคะ
ถ้า ซื้อ 599ได้ส่วนลด20 บาท อุ้ยทำแล้ว
เรียบร้อยขอบคุณค่ะ
เหลือ 1,500
แล้วพัน
อ้าว ไอ้ในหมวก
ไอ้นี่
อีก2 นาทีแล้วทุกคน
โอ้มันเพิ่งจะ 3 นาทีเองอ่ะ
พี่แพรเราขอคนออเดอร์เยอะสุดแล้วเรา ให้น้องแบบเขียน say thank you คนเดียวได้ไหมเป็นแบบว่า top spender
Top spender อุ้ยเดี๋ยวจะลองดูก่อนได้ไหม
ต้องรอ
ได้
ไม่รับปากแต่ขอลองดูก่อนถ้าทำได้เดี๋ยวให้น้องเขียนเอาไว้
ใช่ให้น้องเขียนไว้แล้วเราจะเอาเป็นข้อความนะให้
เอาคนที่จ่ายแล้วนะ
top spender ที่มียอดสูงสุดคนเดียว
แถมลายเซ็นให้กับ100 กล่องซึ่งต้องไปสุ่มเอาว่าจะเป็นใคร
ใช่
ลายเซ็นแบบนี้
นะคะ
ใช่แบบนี้
แต่ว่า top spender เดี๋ยวให้น้องเขียนลง paper ให้เป็นการขอบคุณ top spender ใครยอดซื้อเยอะสุดเดี๋ยวให้น้องเขียนขอบคุณแล้วเขียนชื่อ
ใช่เดี๋ยวใครซื้อเยอะสุดก็คือจะเขียนให้
user นั้นเลย ขอบคุณคุณแชมป์อะไรอย่างนี้ที่ซื้อนะคะ หนึ่งคน
เมื่อกี้ตอนที่แบบตอนที่ปักตะกร้าแล้วมันขึ้นอะไรนะแบบแอน 500 กว่าคนกำลังซื้อคือแบบโอ๊ย
วันอะ ใช่ตอนนี้ตะกร้าคือแล้วพี่อะไม่เคยเห็นไงมันก็คือมันเป็นตะกร้าบวก
หมดหรือยังอะโซเอาหรือยังอะ
เดี๋ยวทุกคนตอนนี้3 นาทีครึ่งแล้ว
เร็วๆภายใน 5 นาทีได้ไหมทุกคนอีกนาทีครึ่งนะเร็วๆ
ขอภายใน 5นาทีได้ไหม
แกถ้าฉันบอกว่าสต็อกมันเหลืออยู่
เร็วๆ
1,400 กล่องเธอจะเชื่อว่า
ไม่เอา
จาก 5,000อะ
เชื่อป่ะเชื่อดีป่ะ
เชื่อ
เชื่อเหอะแต่ว่า
นี่ไงทุกคนบอกว่าซื้อแล้วชำระเรียบร้อยซื้อแล้วซื้อแล้วซื้อแล้วทั้งนั้นเลย
ทุกคนตอนนี้
ใครยังไม่ชำระเร็วๆ
เหลือ 1,400 กล่องสุดท้ายเราเปิดมา 4,500 ตอนนี้หมดไปแล้ว 3,100 เหลือ 1,400 ทุกคนอีกนิดเดียว เร็ว
น้องสมัยนี่เขาก็สู้อยู่นะ
เร็วทุกคนเร็วๆจะถึงเวลาแล้ว
เร็วๆทุกคน อีก1 นาที
ลูกค้าถามว่าทานร้อนทานเย็นค่ะน้อง
ได้หมดเลยค่ะ
ถ้าเกิดจะทานเย็นรบกวนชงกับน้ำร้อนก่อนนะครับเพื่อให้ตัวชาเขียวละลายแล้วก็ใส่น้ำแข็ง
ใช่
อันนี้คือแบบชงเสร็จแล้ว
เกอิชานะคะทุกคนค่ะ
ใช่เกอิชามาชงให้เลยเชียส
เมื่อเช้าที่ฉันเพิ่งลงเครื่องจากญี่ปุ่นนะไปเด็ดยอดชามา
ใช่ไปเลยว่าชามา
โอ้ยจะเป็นลม
อุ้ยฉันว่า
เท่าไหร่
รอเดี๋ยวจะรอดู
แป๊บนึงนะกำลัง refresh อยู่แกก็ต้องใจเย็นๆเดี๋ยวของมา
ว่ามันจะกี่นาที
1,200
1,200กันแล้วทุกคน
1,200 แล้วทุกคน
ชนะเงินล้านลูกสาว
ไหนบอกว่ารอไงไหนบอกว่ารอไง
เออ
ไหนบอกว่ารอไง
เร็ว
ทำไมยังไม่ซื้อกันอีก
อย่าลืมอ่ะ top spender ให้คนหนึ่งที่มียอดซื้อสูงสุด1คนนะครับเดี๋ยวน้องเขียนโน้ตให้เลย
แกเข้าหา
เดี๋ยวเรามาดูว่าจะหมดตอนกี่นาทีตอนนี้ผ่านไปแล้ว5นาที5วิ
เร็วๆทุกคนเราจะรอดูนะคะ
จิ้มจ่ายจบใช่จิ้มจ่ายจบเดี๋ยวก็เดี๋ยวข้างหลังบ้านจะได้กรีดกันด้วยตอนนี้
ใช
เขาบอกหัว่ยุ่งหมดแล้วหลังบ้านกี้เพราะต้องแพ็คนะคะ 5,000 กล่อง
เอาใช่ฉันลืมเรื่องนั้นไปเลยนะ
ต้องแพ็คนะคะคุณขา
อุ้ยแรงมากพี่แม่
อุ๊ยใครทำงานอยู่อย่าเพิ่งทำงานได้ไหมมาเร็วมา F ก่อน
อ่ะโอเคเฮ้ยเขาบอกเราเลิกทำงาน
ใครที่ทำงานเนี่ยอย่าเพิ่งทำงานได้ไหมเร็วๆออกมา F ก่อน มีกี่ซองนะคะ1 กล่องมี12 ซอง10 ซอง
10 ซอง 10 ซองเธอ
แล้วก็บอกว่า 12
12
ใครบอก10ซองฉันบอกเธอตลอดว่า10ซอง15กรัม
15 กรัม
10ซองไม่12 พูดผิด
เธอ
อย่ามี
จำผิดแล้วก็โทษ
ไม่อย่ามี
ทุกคนนะพี่
ฉันเนี่ย
CEO
แชมป์มี CEO ค่ะ
อย่ามี CEO เดี๋ยวโดนไล่ออก
เดี๋ยวเราลดตะกร้าพี่แชมป์ให้
กลับญี่ปุ่นไปเลย
กลับญี่ปุ่นไปเลยไปเก็บชา
ไปเก็บชาต่อ
ต่อ
ชำระเงินแล้วขอบคุณนะคะทุก
เหลือ
อุ้ย
คนเหลือ 1,000 แล้ว
1,000
ตื่นเต้นอ่ะ
เร็ว
ไม่ได้กินข้าวก่อนไม่ได้ต้อง CF ก่อน
ตื่นเต้นอะไรเดี๋ยวมานะไปซื้อนี่ก่อนไปซื้อลังก่อน
เดี๋ยวกินข้าวก่อนจะไม่ทันนะ
ซื้อละ
เตรียมแพ็ค
อุ้ย
ไปซื้อลังกับสกอตเทปก่อนเตรียมแพ็คละ
CEO ต้องแพ้ปะ
CEO ต้องแพ็คเหมือนกันคนนี้
ไม่จะเซ็นอย่างเดียว
แรงปะ
Invite แชมป์สกุล to live together
ไม่ค่ะดีพี่ก็ได้ค่ะ
อยู่ด้วยกันค่ะ
แล้ว
เห็นไหมข้างหลังนี่คืออะไรเห็นไหมทุกคนไม่อยากได้หรอ
เขาก็ทำแพงนี่เกิด
เร็วๆจะหมดแล้ว
เร็วๆเลยโอนเงินด้วยโอนเงินด้วย
เอาเร็ว ตอนนี้เหลือ 900
ยอด 1 ล้านแล้ว
1 ล้านบาทเหรอ
ทะลุล้านแล้ว
1 ล้านบาทแล้วค่ะ
โอ
ยอดขายเยอะมาก
ยอดขาย 1 ล้าน
้
เขาบอกชาแชมป์อยู่กันตลอดรักกันดีครับ
เหลือ900แล้วพี่แชมป์เร็ว
เท่าไหร่แล้วอ่ะ 900 แล้ว
900 กล่อง
นะ
อุ้ยมัน
อันนี้หนูตื่นเต้นหรือหนูช็อกละลูก
ซื้อเพิ่มอีกคนละกล่อง
หนูพูดอะไรอ่ะหนูพูดอะไรเนี่ย
เออไม่แล้วขายของเราไม่พูดถึงสินค้าเลยนะ
หนูพูดอะไร
ไม่ต้องพูดแค่ที่บอกว่าติดตะกร้าติดตะกร้าเลย
ต้องพูดอะไรเนี่ย
เอาตอนนี้เพิ่งผ่านไปจะ7นาที
อุ้ยยังไม่ถึง10
ยังไม่ถึงเอาแบบสัก9นาทีไม่เกินได้ไหมทุกคน
คนมีโรคประจำตัวทานได้ไหมถ้าแพ้ถั่วหรือว่ากำลังตั้งครรภ์ให้นมบุตรไม่สามารถทานได้นะ
ใช
ค่รับแต่ซื้อเก็บไว้ก่อนได้ครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์เรา
คะ
ให้คลอด
เก็บได้นาน
ให้ลูกคลอดก่อนเนาะ
พอให้นมลูกเสร็จปุ๊บเราสามารถทานได้ไง
English please
อีกอัน
you buy เร็วกินที now
ทำไมพูด
cash only
No no shipping fee I mean in Thailand นะ
Only in Thailand only 350 บาท discount from 499 special for you.
เอาไปผสมกับคอลลาเจนก็ได้ได้หมดเลยทุกคน
ใช่กินกับคอลลาเจนก็ได้
กินวันละซองสองซองก็ได้นะคะ
เราไม่มีคนมากล่อง
ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย
How can we order?
กล่องเดียว
ได้กดเร็ว 5.2อันนี้คือหัวใจที่น้องกดอุ้ยทำไมเธอมีคนกดหัวใจเยอะขนาดนั้นนะ
ทำไมหนูไม่เห็น
5 ล้านแล้ว
เออ
5.2 M 5 ล้าน
ว่า
M อ่ะ
เหลือ700
เหลือ 700
700 กล่อง
เดี๋ยวก่อน
อุ้ยแต่ละกล่องสุดท้าย
700ขอแบบอยากได้สัก9 นาทีอ่ะไม่เกินอ่ะ
เร็วอีกแค่นาทีครึ่งได้ไหม
เลขสวยนะ
อุ้ย50คนกำลังจิ้มอันนี้คือเขากำลังจิ้มเพื่อกล่อง
ไม่งั้นหนูงอนแล้วนะ
ใช่กำลังจิ้ม
อุ้ยนะจ๊ะ
มันจะถึง10 นาทีแล้วนะไม่งั้นหนูงอนแล้วนะ มันไม่ขายแล้วงั้นน่าไปแล้ว
เร็วๆทุกคน ไหนใครเป็น top spender ยอดสั่งซื้อสูงสุดนะครับเดี๋ยวน้องเขียน ข้อความขอบคุณให้เลย special for you นะครับ เร็วๆ
Interfans, we don't do overseas shipping because if we send to you, you have to pay your shipping fees นะ